การเกิดดิน สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิทยาศาสตร์แสนสนุกนะครับ น้องๆรู้ไหมครับว่าภาพที่ขึ้นอยู่ตอนนี้คือภาพอะไร น้องๆคงรู้จักใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับ ภาพนี้คือภาพดิน ซึ่งเป็นทรัพยากรอย่างหนึ่งบนโลกของเรานั่นเองครับ แต่มีใครรู้บ้างไหมว่า ดินนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าไม่มีใครรู้วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเกิดดินกันครับ ถ้าน้องๆพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยครับ น้องๆรู้ไหมครับว่าดินเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตทั้งพืชและสัตว์ แบคทีเรียในดินช่วยตรึงธาตุไนโตรเจนจากอากาศมาสร้างธาตุอาหารที่สำคัญสำหรับพืช ในขณะเดียวกันสิ่งมีชีวิตบางชนิดและสิ่งแวดล้อมก็ทำให้หินผุพังกลายเป็นดิน จะเห็นได้ว่าดินสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ดินเป็นส่วนหนึ่งของเปลือกโลกที่พืชสามารถเจริญเติบโตได้ ดินทั้งหมดพัฒนามาจากหินที่สลายตัวและผุพัง การทับถมของเถ้าภูเขาไฟ และซากพืชกับซากสัตว์กองทับถมกัน องค์ประกอบที่สำคัญของดินแบ่งออกเป็น4อย่างคือ สารอนินทรีย์ สารอินทรีย์ อากาศและน้ำ ดินเกิดขึ้นตามธรรมชาติจากการสลายตัวของหิน แร่ และการสลายตัวของสารอินทรีย์ โดยหินและแร่สลายตัวเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยได้ วัตถุต้นกำเนิดดิน ส่วนสารอินทรีย์สลายตัวได้ฮิวมัส จากนั้นวัตถุต้นกำเนิดดินผสมกับฮิวมัส โดยมีพืชและสัตว์ช่วยให้กลายเป็นดินนั่นเองครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
เราจะมาทำความรู้จักกับฮิวมัสและสารอินทรีย์กันนะครับน้องๆ ฮิวมัสคือซากพืชซากสัตว์ที่เน่าเปื่อยอยู่ในดินชั้นบน มีสีน้ำตาลเข้มหรือดำ เป็นอาหารของพืช ดินต่างถิ่นกันมีลักษณะต่างกัน เพราะดินเหล่านั้นมีกำเนิดแตกต่างกัน เนื่องจากสภาพภูมิอากาศ สภาพภูมิประเทศ วัตถุต้นกำเนิดดิน กาลเวลา และส่วนผสมจากฮิวมัสของสิ่งมีชีวิตต่างๆสารอินทรีย์เป็นวัสดุที่ได้จากซากพืชซากสัตว์ อินทรีย์วัตถุเป็นตัวช่วยให้ดินจับกันเป็นก้อน ทำให้ดินร่วนซุย น้ำและอากาศถ่ายเทได้ดี ซึ่งช่วยให้พืชต่างๆเจริญงอกงามได้เต็มที่ครับ ดินมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา สมบัติบางประการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เช่น อุณหภูมิและปริมาณน้ำ ในขณะที่สมบัติบางประการเปลี่ยนแปลงช้ามาก เช่นชนิดของแร่ สมบัติของดินนั้นขึ้นอยู่กับปัจจัยหลักสำคัญ 5 ประการดังนี้ ภูมิอากาศ วัตถุต้นกำเนิดดิน สภาพพื้นที่ สิ่งมีชีวิต หรือปัจจัยทางชีวภาพ เวลา น้องๆครับ หลังจากที่เรียนเรื่องการเกิดดินกันมาแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาสนุกแล้วครับ เรามาทำกิจกรรมเพื่อทบทวนความจำของน้องๆดีกว่า ว่าจำเรื่องที่เรียนไปในวันนี้ได้มากน้อยแค่ไหน กิจกรรมนี้มีชื่อว่าเจลลี่จอมหิว สรุป ดินเป็นทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ โดยการสลายตัวของหิน แร่ และการสลายตัวของสารอินทรีย์ โดยหินและแร่สลายตัวเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยได้ วัตถุต้นกำเนิดดิน ส่วนสารอินทรีย์สลายตัวได้ฮิวมัส จากนั้นวัตถุต้นกำเนิดดินผสมกับฮิวมัส โดยมีพืช สัตว์ และจุลินทรีย์ช่วยให้กลายเป็นดิน
ฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
ข้อ 1 ข้อใดกล่าวถึงการเกิดดินได้ถูกต้อง การรวมของวัตถุต้นกำเนิดดินกับฮิวมัส การรวมของสารอนินทรีย์กับแร่ธาตุในดิน การรวมของสารอินทรีย์กับซากพืชซากสัตว์ การรวมของวัตถุต้นกำเนิดดินกับสารอนินทรีย์ น้อยที่สุด ดินที่อยู่ในสภาพพื้นที่ต่างกัน ดินที่มีระยะเวลาในการเกิดต่างกัน ดินที่มีองค์ประกอบของวัตถุต้นกำเนิดดินต่างกัน ดินที่เกิดจากการผสมคลุกเคล้าของสิ่งมีชีวิตต่างกัน ข้อ 1 ดินคือเทหวัตถุทางธรรมชาติที่เกิดจากการสลายตัวของหินและแร่ธาตุ ผสมคลุกเคล้ากับอินทรีย์วัตถุ ซึ่งปกคลุมผิวโลกอยู่เป็นชั้นบางๆ ดินประกอบด้วยแร่ธาตุที่เป็นทั้งของแข็ง อินทรีย์วัตถุ น้ำและอากาศที่มีสัดส่วนแตกต่างกันออกไป เรียกว่าวัตถุต้นกำเนิดของดินนั่นเองครับ และนอกจากวัตถุต้นกำเนิดดินแล้ว ดินยังประกอบไปด้วยฮิวมัสหรือซากพืชซากสัตว์ ซึ่งจะอยู่ที่ชั้นผิวดินครับ ข้อ 2 ฮิวมัสในดินเกิดขึ้นหลังจากที่จุลินทรีย์ในดินทำการย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ทำให้ซากพืชซากสัตว์เหล่านั้นกลายเป็นฮิวมัสที่อยู่บนผิวดิน และดินบริเวณที่มีฮิวมัสมาก เราสามารถสังเกตได้จากดินจะมีลักษณะเป็นเนื้อดินร่วนซุย มีสีน้ำตาลเข้ม แสดงให้เห็นว่าดินบริเวณนั้นมีธาตุอาหารสูง ข้อ 3 อินทรีย์วัตถุหมายถึงอินทรีย์สารทุกชนิดที่มีอยู่ในดิน มีความสำคัญต่อกายภาพ เคมีและชีวภาพ โดยอินทรีย์วัตถุจะเป็นแหล่งให้ธาตุอาหารแก่พืช ที่สำคัญคือไนโตรเจน ช่วยดูดยึดธาตุอาหารไม่ให้สูญเสียไปจากดินกับการชะล้าง ทำให้ดินเกาะกันเป็นเม็ดดิน ดินร่วนโปร่ง ระบายอากาศและน้ำดี เป็นแหล่งอาหารและพลังงานของจุลินทรีย์ในดินที่ช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ ข้อ 4 ดินในแต่ละพื้นที่มีความแตกต่างกัน และเหตุผลที่ทำให้ดินแต่ละพื้นที่มีความแตกต่างกันนั้น สามารถเรียงจากข้อที่เป็นเหตุผลมากที่สุด ไปหาข้อที่เป็นเหตุผลน้อยที่สุดดังนี้ครับ ดินมีองค์ประกอบของวัตถุต้นกำเนิดดินต่างกัน ดินมีระยะเวลาในการเกิดต่างกัน ดินอยู่ในสภาพพื้นที่ที่ต่างกัน และดินที่เกิดจากการผสมคลุกเคล้าของสิ่งมีชีวิตต่างกัน ข้อ 5 ปัจจัยที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงสมบัติของดินคือ สภาพพื้นดินที่มีความลาดชันต่างกัน ส่งผลต่อปริมาณเนื้อดินและขนาดของชั้นดินด้วยครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ หลังจากที่ได้เรียนเรื่องการเกิดดินไปแล้ว น้องๆ สนุกกันไหมครับ คาบหน้าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรเกี่ยวกับดินอีก น้องๆ อย่าลืมติดตามนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้ว เอาไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ